โอ้โหพระพุทธองค์เสด็จมาประทับอยู่ที่นั่นเอง <laughs> เมื่อครั้งที่เรายังเป็นขัตติยกุมาร โอ้โหพระพุทธองค์เสด็จมาประทับอยู่ที่นั่นเอง <laughs> เมื่อครั้งที่เรายังเป็นขัตติยกุมาร เราได้ตั้งความปรารถนาไว้5 ประการคือ 1. ให้ได้เป็นกษัตริย์ปกครองแคว้นมคธ 2. ขอให้พระพุทธเจ้าเสด็จไปยังแว่นแคว้นของเราก่อน 3. ขอให้เราได้เข้าไปนั่งใกล้พระพุทธองค์ 4. ขอให้พระพุทธองค์แสดงธรรมแก่เรา 5. ขอให้เราเข้าถึงพระธรรมพระพุทธองค์ และตอนนี้ความปรารถนาของเราใกล้จะสมหวังแล้ว <laughs> พวกท่านตามเราเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ด้วยกันเถอะ เราจะขอให้ท่านแสดงธรรมโปรด ทานคือการให้ มีอภัยทานเป็นเลิศ ผู้ที่บำเพ็ญอยู่เป็นนิจ ย่อมเป็นผู้อ่อนโยนสำรวมเยือกเย็น เพราะได้ละได้คลาย ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆและในตัวตน บัดนี้ ความปรารถนาของหม่อมฉันสำเร็จแล้วทุกประการ หม่อมฉันมีความเบิกบานในพระธรรมเทศนายิ่งนัก พรุ่งนี้เช้าขออาราธนาพระพุทธองค์และภิกษุสาวกทั้งหมดไปฉันภัตตาหารที่พระราชวังด้วยเถิด